สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำปันแก้วสูงที่ ตึกเลยนะครับเนี่ย ที่สูงมากๆเลยก็ต่อสามหน่อกันนะครับแล้วก็ค่อยต่อมาหาหน่อ ก็ค่อย สี่หน่อ แค่นี้ง่าย ต่อหน่อ ก็ตามมาสี่ ต่อห้า หก เจ็ด ทำแบบนี้วันนี้ทำง่ายๆเอง ไม่ได้ยากขนาดนี้ใช่ไหม อันนี้ง่ายๆไม่ได้ยากเลยใช่ไหมง่ายๆเองใช่ไหมน้องๆต้องเก็บให้ทำนี้ นี้น้องๆอย่างนี้ เอาจะไปก่อน ง่ายเองแค่นี้
โอเค ง่ายมากเลย พี่เฮงมีอะไรจะบอกน้องๆไหมครับ ถ้าน้องๆอยากทำมันยากไหมครับ
มี ไม่ยากเลย
ใช่ไหม
ง่ายก็ตอบแบบนี้
อ่าถ้าพี่เฮงมีแก้วกี่ใบครับวันนี้
แล้วก็หนึ่ง
ถ้าน้องๆอยากทำเหมือนพี่เฮงบ้างต้องมีแก้วกี่ใบครับ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อ๋อ ต้องมีสิบสองใบใช่ไหมครับ หรือใครจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม แต่เริ่มเริ่มเล่นเริ่มหัดเล่นก็มีแค่สิบสองใบก็ได้ใช่ไหมลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเค วันนี้มาลาเพื่อนๆไปก่อน
แล้วก่อนนั้นยังไม่ได้แรงทำกองไฟ
โอเควันนี้พี่เฮงขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆพี่เฮงสวัสดีก่อนครับ
ยังไม่ทำกองไฟสองอย่าง
สวัสดีครับ บ๊ายบายด้วยครับ บ๊ายบายไปแล้วนะครับ
เอาเอาเอาไว้เอาอีกเอาอีกไม่เอาอีก